LannaAPIN Chanel สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะ สวัสดีค่ะทุกคนมาในคลิปเปิดสุ่มซึ่งวันนี้เรามาสุ่มในสุ่มนะคะของที่เราจะมาแกะกันในวันนี้นะคะก็คือกล่องพัสดุนะคะ อ่าก็อาละเล่นค่ะมาเรามาดูกันเลยว่าข้างในมีอะไร
มาจากไหนคะกล่อง มาจากไหนคะ
มาจากเว็บไซต์ว่า
มาจากไหน Pop Mart
ป๊อปมาเว็บไซต์ Pop Mart ก็คือ Pop Mart นั่นแหละ
รอบที่แล้วเราแกะไปกล่องใหญ่กล่องหนึ่งเดี๋ยวเรามาแกะ
กล่องใหญ่กล่องหนึ่งรอบนี้ไม่มีรูปลาย เป็นรูปรูป <laughs> เอ๊ะเอ๊ะอ่า รอบนี้เทปพันรอบกล่องเลยค่ะ ชิ โอ้โหแข็งแกร่งมาก ชิป อือ คุณค่ะ ทีหนึ่ง นี่นะคะวันนี้เราสั่งเป็นน้องคนนี้มานะคะ โอ้โห อ่ะเรามาบอกกันที่ ตัวแรก
ไหนมีกี่อันคะเนี่ย
โห
ว้า
หกบล็อกค่ะส่วนใหญ่
ว
Crybaby มาหมดเลยนะคะ เยอะมาก ตัวแรก Crybaby พี พี จี Powerpuff Girl นะคะ กล่องที่สอง Powerpuff Girl นะคะ กล่องที่สาม Powerpuff Girl นะคะ กล่องที่สี่ Powerpuff Girl นะคะคือสั่งมาเกือบยกบล็อกแล้วอะ ก็คือไม่ได้ secret เลย ต่อไปนะคะ Powerpuff Girl นะคะ อ่าทุกคนก็หมดแล้วที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีทั้งหมดห้ากล่องด้วยกันนะคะ เยอะมากจริงๆใครกดอยากรู้เหมือนกัน
อะไรค่ะ
กล่องแรกนะคะที่เราจะทำการหยิบน้องมาก็คือกล่องนี้เลย
เราได้มากี่ตัวแล้วคะ
ทำไมมัน หนักจัง หลายตัวแล้วค่ะเดี๋ยวได้น้องเอ่อคน
น้องอะไร
นี้
ไต่เขียว
คนนี้
ศาสตราจารย์
แล้วก็คนไหนอีกนะ เราลืมไปแล้ว สองตัวนี้เหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะมีแค่สองตัวนี้เองเหรอ
ค่ะเอาแกะเลยค่ะ
ตื่นเต้นขออย่าซ้ำซ้ำไหม อย่าซ้ำเลย
เอาดู
ซ้ำเลยอย่าซ้ำนะ ใช่สิ่งที่ แกะยากที่สุดแล้วสำหรับ การเปิดกล่องสุ่ม สีอ่ะเป็นสีที่แกะยากที่สุดเลย อืมหยิบถุงกันชื้นมาทำไมเนี่ย อ่ะขอฉีกกันชื้นใส่เข้ากล่องก่อน
ขอคำหน่อยได้ไหมคะ อุ้ย
ทำค่ะ อือได้
มีพ็อปไหมคะ มีพ็อปไหมคะ
ไม่มีพับค่ะ
เอาเลยค่ะ เปิดเลยค่ะ พับเลย เดี๋ยวฝนจะตกนะคะ มันเริ่มมืดมาแล้ว
โอ้ก็จริงนะคะมา สาม
สามสองหนึ่ง
โอ้โหจับเข้าไปดูไม่น่าเชื่อถือเลยอุ้ยแต่ไม่ซ้ำนะครบแล้วความเร็วแล้ว
ไหน ว้าย น้องนอน
น่ารักอ่ะคอนี้น่าเก็บอ่ะ
น้องนอนน่ารักมาก
คอนี้น่าเก็บนะคะทุกคนเก็บได้งั้นเก็บได้เก็บได้
น้องนอน
นี่
ไหนคะ อ๋อน่ารักน้องนอนน้องนอน
น้ำนอนน้ำนอนอยู่เราไม่ได้ตัวยืนเลยนะคะทั้งทั้งที่เราเปิดมาไม่ได้ตัวยืนเลยยกเว้นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มาค่ะเดี๋ยวเราจะทำการแบบนี้นะ
น้องนอนค่ะ
นี่ วางไว้แบบนี้นะคะทุกคน ไม่ต้องเอะใจอะไรนะ เราจะวางไว้แบบ นี้
อ่านเลยค่ะเปิดต่อ
ต่อไปกล่อง นี่ น้องไม่มีการบุบไม่มีการอะไรเลยนี่แต่ข้างหลังน้องมีบุบแบบ ตรงนี้นะนิดนึงนะน้องมีบุบนะ ซีเคร็ต อย่าซ้ำ ไม่ใช่ปรากฏความห้ามศาสตราจารย์ในอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ศาสตราจารย์พอไหวอยู่แต่ถ้าศาสตราจารย์นี้ไม่น่าไหว ชิบ ชิบ ไควี่เป็นคอที่แกะยากมากแล้วต้องการแบบ ไม่มีพ็อปเหมือนเดิม <laughs> คำดูแล้วเป็นไงบ้างคะ ทำไมน้องเบนจัง
เอาเลยค่ะ แกะเลย
ใจไม่ค่อยดีแล้วอะ
แกะเลย ดึงเลยค่ะ แกะให้หมดสิคะ
ไม่ดีแล้ว
เอาเลยค่ะ ว้าย ซ้ำ
แต่คอนี้ไม่เป็นไรซ้ำไม่เป็นไร
อ๋อ น้องกูตายซ้ำน่ารักตัวนี้น่ารักอ๋อ
ว่าแล้ว ลูกรักตากล้องเขาเลย
ร้องไห้มาเลยอ๋อ
ลูกรักเขาให้เขาเก็บไป ลูกรักเขา ให้เขาเก็บไป เฮ้ยสักครู่นะคะขออนุญาตนะคะเอาการ์ดออกมาก่อน อ้าว การ์ดออกไม่ได้ค่ะ อ่ะค่ะมาต่อไปวางไว้ค่ะอ่า
เอาการ์ดออกมาก่อนไหมคะ ดึงออกมาอ่ะวางไว้อย่างนี้ไงคะ
ถึงอันนี้มีถุงคำไว้อยู่อ่ะ ฉันต้องใช้ถุงนี้
ไม่เป็นไรวางได้วางเอียงเอียงก็วางได้วางเอียงเอียง
ต่อไปนะคะทุกคน สามกล่องให้ตากล้องเลือก หนึ่งสองสาม
กล่องกลางค่ะ
โอ้โหนี่ก็กลางทุกกล่องก็ไม่ได้มันไม่จำเป็นอ่ะ เดี๋ยวเราขอ ชิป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 อ่ะออกเลยเนาะ
แกะเลยค่ะ
อยากได้เนาะ ตัวที่อยากได้ก็คือ
ตัวไหนคะ
สามตัวนี้
กระต่ายสามตัว
แล้วก็สามตัวนี้แค่นี้ค่ะ อ๋อไม่อยากได้เลย มาดูกันว่าจะซ้ำหรือเปล่าคะพึบๆนะ
อืม พึดเลย
เฮ้ยเห็นแล้วอ่ะน่ารักอ่ะ
ไหน ว้ายน้องเขียว น้องตัวเขียวน้องมี prop ด้วยเหรอคะเนี่ย
อืมนี่ครับค่ะ นี่เดี๋ยววางบนมือนะคะ แล้วจะมีพอแบบ
อ๋อมันคือผ้าห่มเหรอ
ผ้าห่มค่ะน้องน้องเพิ่งตื่นนอนอีกแล้ว
อ๋อ
ไฮไฮไฮ หนูแค่ยกกระดิ่งก็จะไม่นะถ้าเกิดใส่ลงล็อกนะคะ ผมน้องมีความยุ่งเหยิงเหมือนเราตอนนอนนะ ใครไม่รู้นะว่าผมเราเป็นยังไงบ้างตอนนอนนะคะไปดูในคลิปได้ นี่
น่าร
คลิปวันเสาร์
ัก
คือเราจะ ทุกคนก็จะรู้นะคะว่าทุกคนเวลาตอนนอนอะเป็นไงกันบ้าง คือแบบแต่ละคนก็แบบ แต่ละคนตื่นนอน ต่อไป หนึ่งหรือสองนี่คะ
หนึ่งค่ะ แกะเลย
แปดสูตรไหม
ไม่ต้องอะค่ะ อ่ะแกะเลยเดี๋ยวฝนตก
เราอยากเราจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นนะคะเราจะแกะเลย
แกะเลย
จะพูดแค่ว่าแบบน่ารัก
ว้าย ไม่ซ้ำ
อายุ ไม่ซ้ำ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 
ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำแต่ไม่ชอบ มี prop ไม่ใช่เหรอคะ
มีพ็อปค่ะเป็น
เราต้องถือโทรศัพท์หรือเปล่าคะ
ต้องถือโทรศัพท์ฐานก็ยังมีพ็อปเยอะมากเลย
ใช่ไหมคะ
นายกรัฐมนตรี ต่อไปอยากเช็คการ์ดเช็คการ์ดได้ไหมอ่ะ <laughs> ขอเช็คการ์ดได้ไหมคะตัวต่อไป
แล้วแต่ค่ะ
ขอเช็คการ์ดค่ะตัวต่อไปน้องตั้งไม่ได้นะน้องต้องใส่ฐานอู้น้องดำน้องดำ ฐานน้องแบบ อือหือ เฮ้ยว้ายไฮไฮ อยากยืดนี่เดี๋ยวเราก็จะทำการต่อ ไฮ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  น้องเนี่ยคอนี้คือน่ารักมากเก๋มากแต่ละตัว ใส่ไม่ได้ ฉันต้องใส่ยังไงฉันต้องใส่อย่างนี้เหรอ ชิบหาย เดี๋ยวขออนุญาตใส่สักครู่นึงนะคะเจอกันนี่ทุกคนเราไปใส่โทรศัพท์มาแล้วอ่ะโทรศัพท์น้องก็จะหน้าตาแบบ ผู้หญิงเนาะ นี่สามารถเอาแบบวางได้ไหมวางได้แต่อย่าวางเลย <laughs> นี่น้องก็จะอย่างนี้นะคะน้องก็จะอย่างนี้ น่ารักนะตอนนี้ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่เลย ทุกคนอาจจะเห็นว่าน้องไม่น่ารักแต่ลองดูตัวจริงก่อนนะคะน้องน่ารักมาก ตัวนี้วางไม่ได้ตัวนี้ล้มตลอด ตัวนี้ห้ามวาง ตัวนี้วางกับพื้นนะคะ ชิบอ่ะต่อไป ตัวสุดท้ายแล้วไม่กล้าแกะอ่ะถ้าเกิดมันซ้ำอ่ะ
ซ้ำก็ไม่เป็นไรเราก็สะสม
<laughs> สะสมอยู่ดีเนาะ
ค่ะ
ตัวต่อไปเช็คก่อนแล้วก็จะแกะให้ดู เขาบอกว่าคนไม่อยากได้ secret กันเยอะ <laughs> เพราะ secret ไม่สวยใช่ไหมหรือว่าสวยเออใครได้ secret แล้วมีประสบการณ์ secret แล้วมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะคะ ชิบ วันนี้กล่องพังแน่นอน นี่เขาบอกว่าไม่อยากได้ secret กัน
สาม สี่ ว้าย
อ่าตัวไหน โอ้โห
โอ้ยซ้ำอ่ะได้ซ้ำสองตัว
คุณค่ะ มีใครเอาไหม ขายราคาเอาไหมกล่องพังนิดนึงนะคะเอาไหมเอาไม่ขายนะ
โอ้ซ้ำแกะเลยค่ะแกะเลยแกะแกะเลยแกะเลย
แกะเลยเหรอ อย่างไรเอ่ยเอา
ไม่เป็นไรเราก็เอาไว้สะสมเพราะเราก็ได้แฝดหลายแฝดแล้วค่ะ
อ๋อแฝดมาสี่ห้าแฝดแล้ว
แฝดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะแกะเลยค่ะ แกะเลยค่ะ
เผื่อตัวนี้ยิ่งกว่า secret แก้มหายอ่ะ
จ้าดา โอ้ยซ้ำเดี๋ยวเรา
ซ้ำเดี๋ยว
มาเรียงให้ดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง
ค่ะแต่ว่าเป็นของใหญ่ นอนก็ตัวเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่นี่คือตัวนอนนะ นี่ก็เพิ่งตื่นนอนสภาพนายกรัฐมนตรี ฝาแฝดกันตุย ฝาแฝดนายกรัฐมนตรีไม่สมบูรณ์ นี่ความน้องอยู่นี้นะคะ แล้วใครชอบน้องแต่ละตัวเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยทำคลิปเปิดสุ่มต่อๆไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะ วันนี้ขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย